สวัสดีค่ะจาจาต้องตามมาแล้ว วันนี้กล่องอะไรทุกคนจำได้ไหม เมล็ดกล้วยด่างผ่านไปเกือบหนึ่งเดือน มาดูอันนี้ก่อนเราลองเพาะแบบนี้ ปรากฏว่า น้องไปดาวแล้ว ไม่งอกอะทุกคน ไม่มีอะไรเลยนะ นี่อะ นี่ตาก็ไม่มีอะไรขึ้นมา เห็นไหม เช็ดกล้องแป๊บนึง นี่ค่ะ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยตาเขาก็ไม่มีอะไรขึ้นมา สรุปว่าเพราะแบบเนี้ย ไม่ประสบผลสำเร็จสักเม็ดเลยอันนี้ก็ไม่งอกทุกคนเนี่ยยังเป็นโบอยู่เลยไม่เน่าแต่ก็ไม่งอก แล้วมันจะเดือนแล้วยังไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาต้องว่าไม่น่าจะได้ละอันนี้ส่วนอันเนี้ยแอบดูแล้วไม่เห็น ขอเปิดนะคะ ขยับกล้องก่อน น้องมา <laughs> อ่ะฝากไว้ลูก ฟบฟบฟบหนึ่งตึงตึงใน พร้อมหรือยัง ปรากฏว่า เสียงอะไรอ่ะเสียงปลาเหรอ หนึ่งเดือนผ่านไปเกือบหนึ่งเดือน ดูสิ ไม่อ่ะอุตส่าห์เตรียมดินมาปลูกเตรียมกระถางมาด้วยดูสิ ไม่ใช่ทางต้องแล้วแหละ เนี่ย ไม่ได้แล้วก็เป็นเชื้อรา เออไม่ใช่อ่ะมันเพาะยากอยู่นะ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยสักเม็ดเดียว แล้วก็มีพี่คนนึงแกมาคอมเมนต์ว่าเหมือนนิดนึงก็เน่าแล้วเพาะยากอยู่ใช่ใช่ เพาะยากจริงๆค่ะ อันนี้เน่าอันนี้ขึ้นเชื้อรา อันนี้ก็ไม่โผล่มันเป็นไปได้เหรอทุกคน ที่เมล็ดจะไม่โผล่เลย ถ้าเป็นกล้วย ธรรมดาเขาก็เพาะอย่างนี้กันเหรออันนี้ต้องไม่รู้นะปกติต้องเคยเห็นแค่เป็นหน่อ ก็มาลองดู มาเฉลย มันก็ยังไม่เน่านะคะแต่ มันก็ไม่งอกอ่ะอ่ะต้อง โอ้โอ้เน่าอูนี่ข้างในไม่มีอะไรละไม่มีสารอาหารอะไรละ แตกหมดแล้ว ยุ่ยหมดแล้ว อืมอันนี้อ่ะอันนี้ก็กรอบหมดแล้ว ส่วนเม็ดนี้โอ้เหมือนกันนะทุกคน หยิกเขาปุ๊บเขาก็แตกโบหมดเลยอ่ะ หรือเป็นเพราะว่า เมล็ดไม่สมบูรณ์ด้วยหรืออย่างไร ไม่แน่ใจ แต่ไม่ใช่ทางเราแล้วแหละ อืมไม่ขึ้นเลยอ่ะเป็นอะไรที่นานมากอันนี้ก็แตกมาหมดแล้ว ไม่มี ไม่มา ไม่เจอ ไม่ขึ้น ไม่งอก หาย เน่าหมดแล้ว ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ของเพื่อนๆเป็นไงบ้าง เนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสักหน่อเลย แล้วก็ลองเพาะแบบใส่ขุยมะพร้าว ก็ไม่มีเลย เนี่ย เราก็ได้แต่ เก็บทิ้ง ส่วนตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่น่าจะงอกแล้วนะ มันเปราะบางไปหมดแล้ว ไม่มีไม่มาไม่เจอ เอาขุยมะพร้าวไปปลูกต่อดีกว่า เนาะ ไปปลูกอย่างอื่นดีกว่า ไม่ใช่ทางเราแล้วแหละ ของเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ เนี่ยจะบอกนะว่า เตรียมสตาร์เกิลจี เตรียมออสโมโคส แล้วก็เตรียมขุยมะพร้าวผสมดินค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำไว้รดค่ะ คลิปนี้แบบเตรียมพร้อมมาก แล้วนะ แล้วนะ เตรียมกล่องไว้ใส่เรียบร้อยค่ะ กะว่าเปิดมาฟึบมีหน่อทันที แต่ที่ไหนได้ เปิดมาฟึบ เหี่ยวเฉาแห้ง ปรากฏว่า ต้องเองไม่ประสบผลสำเร็จในการเพาะเมล็ดกล้วย เห็นมีคนบอกมาว่าเมล็ดกล้วยถ้าเอามาจากลูกที่มันสุกแล้วอะค่ะ กล้วยด่างอะนะ มันก็จะขึ้นนะ เห็นเขาขายกันต้นละสองสามพันแล้วอะไอที่เป็นเมล็ดนะคะ เล็กๆอะสามพันละ แต่ของเรานั้น ไม่รู้ว่ามาจากไหน มาจากเพจเพจหนึ่ง แล้วก็ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย เนี่ยเตรียมขุยมะพร้าวมาแล้วนะ ไม่อยากจะบอก เก็บไว้ ปลูกอย่างอื่นดีกว่า ไม่ใช่แนวเราแล้วแหละ ปุ๋ยก็เตรียมกล่องเก็บไว้เพาะอีกค่ะ หาอะไรมาเพาะอีก อันนี้ก็เก็บไว้ใช้อีก ถุงมือถอดค่ะ เก็บค่ะ นี่ค่ะ สรุปว่าเพาะเมล็ดกล้วยด่างที่สั่งมาจากในเพจของต้องนั้นไม่ประสบผลสำเร็จนะคะทุกคน เปิดออกมาแล้ว เหี่ยวเฉาแรงน้อยไม่มีอะไรเลย พอจับเข้าไปแตกหมด นี่มีแต่ซากน้องกล้วย นะ ของเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ ส่วนนี้เราก็ต้องเก็บไปทิ้งค่ะ เพราะว่ามันเป็น สารเคมีอย่างหนึ่ง อยู่บ้านเรามีลูกน้อย เพราะว่าอันนี้มันโดนน้ำยากันเชื้อราใช่ไหมคะ อ่า ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวล้างคว่ำไว้ ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะทุกคน ของเพื่อนๆเป็นไงบ้าง คอมเมนต์บอกด้วยนะ ไปแอบดูด้วยนะทุกคน ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย